เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
บทบาทของนักกฎหมายที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จริงๆถ้าเราจะนับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยนะครับในช่วงระยะเริ่มต้นช่วงแรกเนี่ยนะครับในช่วงการก่อร่างสร้างตัวของของระบอบประชาธิปไตยแบบระบอบแบบใหม่เนี่ยนะ นักกฎหมายเข้าไปมีส่วนสำคัญนะครับก็ โดยเฉพาะยิ่งท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์แต่ว่าบทบาทของเนติบริกรเนี่ยที่เราเรียกกันในยุคปัจจุบันว่าเนติบริกรเนี่ยและนักร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยนะครับก็คือหลังการรัฐประหารนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย จริงๆรัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะครับถามว่า นักกฎหมายรัฐธรรมนูญได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากน้อยเพียงใดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ายังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับและก็การร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ มีการถกเถียงดีเบตกันอยู่ในสภาพอสมควรนะครับเปิดโอกาสให้สมาชิกรัฐสภาได้ดีเบตถกเถียงกันพอสมควรนะครับ อาจจะมีคนที่เข้าไปมีส่วนอยู่บ้างนะครับก็เช่นอาจารย์หยุดแสงอุทัยนะครับแต่ตอนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยที่ผมอยากจะเน้นย้ำขึ้นมาว่าบทบาทของเนติบริกรสูงมากขึ้นเนี่ยนะครับก็เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราทำ รัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับสมัยนั้นเรียกว่าธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรใช่ไหมสมัยจอมพลสฤษดิ์นะฮะ คนที่เข้าไปมีบทบาทมากเลยนะครับก็มีนักกฎหมายหลายท่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพระยาอรรถการีนิพนธ์นะครับซึ่งเป็นต้นตำรับนะครับที่เรากล่าวกันว่าเป็นคนนำเข้าเอามาตรา สิบเจ็ด ของจอมพลสฤษดิ์เนี่ยนะครับมาใช้นะฮะโดยอ้างกันว่านำมาจากรัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสมาตรา สิบหก ซึ่งให้อำนาจเด็ดขาดแก่ประธานาธิบดีนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันเสียทีเดียวนะครับเพราะว่ากรณีของมาตรา สิบหก เนี่ยนะครับที่ให้อำนาจเด็ดขาดแก่ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเนี่ยประธานาธิบดีเขามาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่ของไทยเนี่ยนะครับมาตรา สิบเจ็ด ของจอมพลสฤษดิ์นี่คือให้อำนาจแก่ตัวนายกรัฐมนตรีของคณะรัฐประหารเลยนะฮะไม่ให้อำนาจเต็มที่เด็ดขาดเลยนะนี่ก็ไม่เหมือนกันในสาระสำคัญนะ บทบาทของนิติบริกรที่เข้าไปยกร่างนะครับที่ผมเน้นย้ำปี สองพันห้าร้อย ก็เพราะว่าหลังรัฐประหารหลังการขึ้นมาสู่อำนาจของจอมพลสฤษดิ์เนี่ยนะครับมาเป็นช่วงเวลาที่ยาวที่เราไม่มีรัฐธรรมนูญถาวรใช้เราอยู่ด้วยธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรนะครับเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวแบบมาตราไม่กี่มาตราเนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องอาศัยนิติบริกรที่เข้าไปยกร่างนะครับเพื่อออกแบบว่าระบอบการปกครองแบบเผด็จการนั้นเนี่ยนะครับจะดำเนินการไปในทิศทางใดสถาบันการเมืองเนี่ยมีอะไรได้บ้างนะและเราจะสังเกตต่อไปว่าพอหลังจากเริ่มเข้าสู่วงจรที่มี รัฐธรรมนูญชั่วคราว นะเสร็จแล้วก็มีรัฐธรรมนูญถาวรมีการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็มีรัฐประหารแล้วก็กลับไปรัฐธรรมนูญชั่วคราวอีกมีรัฐธรรมนูญถาวรมีการเลือกตั้งมีรัฐประหารวนเวียนวนไปวนมาอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยบทบาทของเนติบริกรก็เลยยิ่งเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเนติบริกร เหล่านี้นะครับจะต้องเป็นคนทำหน้าที่ให้วัตถุประสงค์ของคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับ สำเร็จลุล่วงไปให้ได้ นะฮะแน่นอนที่สุดการยึดอำนาจนะครับจากรัฐบาลพลเรือนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยการฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมารัฐประหารกี่ครั้งก็ใช้กองกองทัพนะฮะเข้ามายึดอำนาจนะครับแต่กองทัพพอยึดอำนาจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกองทัพไม่สามารถออกแบบสถาบันการเมืองไม่สามารถออกแบบรัฐธรรมนูญได้นะครับด้วยตัวด้วยฝีมือของนายทหารเหล่านั้นเองดังนั้นจำเป็นจำเป็นอย่างยิ่งจึงคือต้องอาศัยตัวเนติบริกรนะครับพูดง่ายคือขาดกันไม่ได้กองทัพช่วยยึดอำนาจให้แต่คนที่จะสร้างระบอบให้ต่อไปเนี่ยก็คือต้องอาศัยเนติบริกรเข้ามาทำรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นเราจึงเห็นบทบาทของเนติบริกรเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีรัฐประหารเมื่อปีสี่เก้าเราก็เห็นเช่นเดียวกันนะหลังรัฐประหารปีสี่เก้าโดยพลเอกสนธิเนี่ยเราก็จะพบว่ามีนักกฎหมายกลุ่มหนึ่งเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีสี่เก้าและต่อเนื่องมาทำรัฐธรรมนูญห้าสิบต่อนะครับปีห้าเจ็ด ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดนี่ก็เห็นชัดนะครับ โดยธรรมชาตินะครับนายพลต่างๆที่เป็นคณะผู้ก่อการรัฐประหารเนี่ยไม่มีทางเขียนประกาศได้เองไม่มีทางเขียนคำสั่งต่างๆได้เองนะฮะเขาอาจจะออกไอเดียออกความคิดสุดท้ายก็ต้องให้นักยกร่างกฎหมายนักยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคนไปทำอีกอยู่ดีนะรัฐธรรมนูญชั่วคราวสองห้าเจ็ดนี่ก็เด่นชัดนะครับก็เห็นชัดเจนว่าเป็นฝีมือของ กลุ่มของอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับแล้วก็คุณบอลเพชรวิชิตชลชัยนะกลุ่มนี้นะฮะก็เข้าไปมีบทบาทนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะสรุปอย่างนี้ว่าประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะครับ ที่มีการรัฐประหารบ่อยครั้งนะครับมีการฉีกรัฐธรรมนูญบ่อยครั้ง กองทัพเพียงอย่างเดียวนะครับทำไม่สำเร็จนะครับจำเป็นจะต้องมีเนติบริกรนักร่างรัฐธรรมนูญเข้าไปมีส่วนร่วมมีส่วนช่วยเหลืออยู่ด้วยเสมอนะกล่าวกันว่าเนติบริกรรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นรุ่นของอาจารย์สมภพโหตกิจนะครับซึ่งต่อมาท่านได้มาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับเออนักกฎหมายจำนวนมากเนี่ยที่เป็นนักยกร่างกฎหมายนักยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมาจากตัวสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพราะว่าโดยสภาพขององค์กรเนี่ยเป็นที่ปรึกษากฎหมายกับรัฐบาลทุกชุดอยู่แล้วนะครับเป็นมือยกร่างกฎหมายมือยกร่างพรบอะไรต่างๆให้คณะรัฐมนตรีเสนอเข้าสภานะครับนั้นโดยธรรมชาติเนี่ย คนที่ผ่านงานจากหน่วยงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นพูดง่ายคือ ยกร่างกฎหมายในทางเทคนิคในทางรูปแบบต่างๆตามแนวนโยบายของรัฐบาลตามแนวความคิดของของตัวรัฐบาลว่าจะออกกฎหมายอย่างไรนะเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของเรื่องเขาสามารถยกร่างกฎหมายได้อย่างชำนาญอยู่แล้วนะครับพออาจารย์สมภพเนี่ยนะครับก็มาจากกฤษฎีกาเหมือนกันและอาจารย์สมภพโพธกิจก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการ ร่างรัฐธรรมนูญอยู่หลายต่อหลายฉบับนะครับต่อเนื่องกันมาก็คืออาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ก็มาจากกรรมการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเหมือนกันนะฮะแล้วหลังจากอาจารย์มีชัยเนี่ยเราก็จะพบเห็นใครครับคืออาจารย์วิษณุเครืองามซึ่งเป็นเลขาคณะรัฐมนตรีหลายรัฐบาลมากนะครับมีอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณซึ่งเคยเข้าไปเป็นเลขาคณะรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณอีกนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะคือกลุ่มหนึ่งนะครับผมผมอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเนติบริกรกลุ่มกลุ่มดั้งเดิมกลุ่มต้นตำรับนะครับแต่พอรัฐประหารปีสี่เก้าเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่ามีเนติบริกรอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมา คานกันนะครับกลุ่มนั้นเนี่ยก็คือมาจากค่ายของธรรมศาสตร์ นะ พอปีสี่เก้าเนี่ยครับจะเห็นได้ชัดว่า นักกฎหมายค่ายธรรมศาสตร์เนี่ยครับจะขึ้นไปมีอำนาจมีตำแหน่งบทบาทมากขึ้นกว่าเดิมในขณะที่ปีกของตัวอาจารย์วิษณุนี่ก็ไม่ได้รับตำแหน่งอะไรนอกจากเป็นสนชอาจารย์บวรศักดิ์ก็เป็นแค่สนชแต่คนที่ไปตั้งคตสไปเข้าไปอยู่ในกรรมการคตสอะไรต่างๆวางกลไกรัฐธรรมนูญสี่เก้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาจากค่ายธรรมศาสตร์พอมารัฐประหารปีห้าเจ็ดนะครับจะเห็นได้ว่าคณะรัฐประหารกลับไปใช้บริการกับ เนติบริกรค่ายดั้งเดิมอีกนะฮะเราจะเห็นอาจารย์ วิษณุเครืองามเห็นอาจารย์บวรศักดิ์แล้วก็มีคุณพรเพชรวิชิตชลชัยอีกท่านหนึ่งมาช่วยนะฮะ ถ้าเราลองมองย้อนไปดูปีสี่เก้าเราจะเห็นบทบาทคนที่เข้าไปมีบทบาทในการ ยกร่างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยกร่างกฎหมายต่างๆแล้วก็มีบทบาทชี้นำทางความคิดเช่นเรื่องกรณีคตสอะไรเนี่ยนะเราจะเห็นชื่อของใครบ้างครับชื่อของอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์นะครับมีชื่อของอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ซึ่งต่อมาก็เข้าไปเป็นสสรปีห้าสิบนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถามว่าเนติบริกรเนี่ยมันเป็นคำที่ที่ดูไม่ดีหรือเปล่านะครับคำว่าคำว่าเนติบริกรมันดูไม่ดีเพราะสื่อเป็นคนตั้งขึ้นมาในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณถ้าจำกันได้ก็คือ ล้อว่ามีกลุ่มนักกฎหมายที่ไปช่วยรัฐบาลคุณทักษิณอยู่ก็เลยใส่ชื่อให้ว่าเนติบริกรถูกไหมคำนี้ก็ติดตลาดเป็นต้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาชีพการเข้าไปช่วยยกร่างกฎหมายให้รัฐบาลช่วยยกร่างกฎหมายให้กับหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้ผิดประการใดนะครับเพราะว่าการบริหารงานแผ่นดินก็ดีการออกแบบรัฐธรรมนูญก็ดีบางทีก็ต้องอาศัยนักกฎหมายไปช่วยทำในเรื่องรูปแบบในเรื่องเทคนิค แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับว่าเนติบริกรไทยเนี่ยนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เป็นเนติบริกรเป็นนักกฎหมายที่สังกัดอุดมการณ์นะครับ แบบระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในลักษณะแบบที่เขาเขาเชื่อแบบนี้นะครับหลายฝ่ายก็มีความคิดที่ สนับสนุนเรื่อง ค่อนไปทาง royalist นะครับค่อนไปทางสนับสนุนพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับพูดง่ายคืออาจจะเป็นฝ่าย เขาเรียกอะไรดีฮะเรียก traditional elite นะครับเป็นฝ่ายสนับสนุนชนชั้นนำทางจารีตประเพณีนะครับดังนั้นเนติบริกรไทยไม่ว่าคุณจะเป็นค่ายเก่าค่ายใหม่เนี่ยแต่สมาทานอุดมการณ์แบบเดียวกันหมด สุดท้ายที่เขาขัดแย้งกันเองเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมาจากการขัดแย้งที่ใครจะเข้าไปมีบทบาทมากกว่ากันเท่านั้นเองแต่ในเชิงอุดมการณ์ในเชิงระบอบการปกครองในเชิง โครงการทางการเมืองในฝันของเขาเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ต่างกันของทั้งสองค่ายเพียงแต่ว่าที่มันมีความขัดแย้งกันมาก กันบ้างเนี่ยนะครับก็เนื่องมาจากว่าใครจะขึ้นไปมีบทบาทนำมากกว่ากันเท่านั้นเองนะปัญหาคือว่าปัจจุบันเนี่ยเรา จำเป็นที่จะต้องผลิตนักกฎหมายที่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยให้มันมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะไปคานอำนาจนะครับการถ่วงดุลกันนะครับไปแย่งชิงพื้นที่กันในการในการ ก่อรูปของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา